รสชาติแย่มาก แกชงกาแฟไม่ได้เรื่องเลยนะ
ขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณชอบทานแบบไหนอะค่ะ
ไม่รู้แล้วทำไมถึงไม่ถาม
นี่แก แกมีสิทธิ์อะไรมานั่งในร้านอาหารเนี่ย ฮะ ใคร ใครอนุญาตให้ผู้ชายคนนี้เข้ามา ใคร
แป้ง ทำไมวันนี้ลูกค้าไม่มีเลยอะ
ใช่จ้ะพี่ วันนี้เงียบมากเลย ลูกค้าไม่มีเลย
ถ้าขืนอยู่แบบนี้ต่อไปเนี่ย พี่ว่าอนาคตเราเจ๊งแน่เลยอะ
แล้วเราจะเอาไงกันดีอะพี่
แป้ง พี่ว่าพี่เนี่ยจะลองไปทำงานที่กรุงเทพดูอะ เผื่อมันจะดีขึ้น แป้งไปกับพี่นะ
กรุงเทพเลยเหรอพี่ แต่มันไกลบ้านเรามากเลยนะ
มันก็จริงนะแป้งแต่พี่ว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ย มันไม่มีอนาคตเลยนะแป้งพี่ว่าเราสองคนเนี่ยลองไปทำงานที่กรุงเทพดีกว่านะ แป้งไปด้วยกันกับพี่นะ
ฉันคงไม่ไปหรอกจ้ะ แม่อยู่บ้านคนเดียวอ่ะ ฉันเป็นห่วงแม่ ไหนจะไล่นาเราอีก เอาอย่างนี้นะพี่ ฉันมีแหวนที่แม่ให้อยู่วงนึง พี่เอาติดตัวไปนะจ๊ะ เผื่อไว้ใช้เป็นค่ารถ ถึงมันจะเป็นแหวนที่ฉันรักมาก แต่ว่ามันอาจจะจำเป็นสำหรับพี่ตอนนี้ก็ได้
เออพี่ว่ามันไม่ดีหรอกนะแป้ง
เอาไปเถอะจ้า รับไว้ก่อน มีเมื่อไหร่แล้วค่อยเอามาคืนฉัน ถือว่าฉันให้ยืม
งั้น พี่รับรองเลยนะ ถ้าพี่ได้ดีเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะมารับแป้งไปอยู่ด้วยนะ
จ้าพี่
พี่รับปากนะ
จ้ะแล้วฉันจะรอนะจ๊ะ
แป้ง แป้งเอ้ย ลูกคิดถึงไอ้ชนมันเหรอลูกฮะ
จ้าแม่
แล้วลูกเนี่ยได้ข่าวมันบ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ข่าวเลยจ้ะ ไม่รู้เป็นไงบ้าง
เออแป้ง เอ็งทำไมไม่ไปหาไอ้ชนมันล่ะ
ไม่ละจ้ะแม่ เขาคงลืมเราไปแล้วมั้งจ๊ะ
อืม ไม่หรอกแป้ง แม่ว่านะไอ้ชนมันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแม่รู้จักนิสัยมันดี มันไม่เป็นคนแบบนั้นแน่นอน
เชิญค่ะ
สวัสดีจ้า
น้องแป้งที่ฝ่ายบุคคลส่งให้มาสัมภาษณ์งานกับพี่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ่าตำแหน่งแม่บ้านเนาะ
จ้ะ
แต่ตอนเนี้ยค่ะทางบริษัทเราอะตำแหน่งแม่บ้านเต็มแล้วอะค่ะ
เออพี่พอจะมีตำแหน่งอื่นให้ฉันทำไหมจ๊ะตำแหน่งอะไรก็ได้ฉันทำได้หมดเลยจ้ะ
จริงๆก็พอมีนะ ถ้าเธอทำได้
ได้จ้ะฉันทำได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
ถ้างั้นก็ได้
เชิญครับท่านประธาน โอ้ นี่เป็นยาใหม่เหรอจ้าน้องสาว
ค่ะพี่
โอ้โห สวยซะด้วย มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะเออพี่ว่าแต่ ท่านประธานแกชื่ออะไรเหรอ
จะรู้ไปทำไมล่ะน้องแค่เรียกว่าท่านประธานนะก็พอแล้วพวกเราไม่ต้องไปรู้จักมักกี่หรอกพวกเรามันแค่ระดับล่างนะ มันต้องอย่างคุณอ่า
นี่ นินทาฉันกันอยู่เหรอ
<laughs> เปล่าครับเปล่าครับกำลังบอกว่าคุณเลขาน่ะสวยมากเลยครับ
แล้วไป นี่ยามเดี๋ยวช่วยไปเอาของหลังรถฉันน่ะแล้วก็ไปให้ฉันที่ห้องทำงานด้วยนะ
ได้ค่ะ
เร็วๆด้วยล่ะ
ค่ะ
แกก็เป็นคนนี้แหละ หน้าตาไม่สวยแถมยังพูดมากอีกด้วย
เอกสารค่ะ
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
มันเยอะนะคะ
อ่ะ แล้วก็ไปชงกาแฟให้ฉันด้วยนะพอดีวันนี้แม่บ้านเขาหยุดอ่ะ ส่วนกาแฟของท่านประธานอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ได้ค่ะ กาแฟมาแล้วค่ะ
ไหนลองชิมดูสิ อี ไอ้ รสชาติแย่มาก แกชงกาแฟไม่ได้เรื่องเลยนะ
ขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณชอบทานแบบไหนอะค่ะ
ไม่รู้แล้วทำไมถึงไม่ถามโง่สิ้นดีแค่เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยยังทำไม่ได้เลยบริษัทคงไม่จ้างแกต่อเปลืองเงินหรอกนะ
คุณเลขาคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันไม่มีที่ไปแล้ว ให้ฉันทำงานเถอะนะคะ
ก็ได้ ถ้าแกอยากทำงานที่นี่ต่อแล้วก็ กราบฉันสิ เพราะที่เนี่ย ฉันใหญ่สุดรองจากท่านประธาน
แป้ง
กราบสิ เร็วๆสิ
ได้ได้ได้ค่ะ
หยุดนะอย่าทำ
มีมีอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
ถ้าคุณไม่อยากตกงาน คุณต้องกราบรปภคนนี้แทนครับ
ทำไมล่ะคะท่านประธาน
พี่ชน
ใช่ พี่เอง พี่ตามหาแป้งมานาน ไม่นึกเลยว่าพี่จะมาเจอแป้งสภาพแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ แค่ฉันได้เจอพี่อะฉันก็ดีใจแล้ว
นี่คุณปา คุณทำมากเกินไปแล้วนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ผมไม่เอาคุณทำงานนะครับ ผมไล่คุณออก
ทำไมคะท่านประธาน
ทำไมนะครับก็เพราะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเจ้าของบริษัทตัวจริงอะสิครับ แล้วเขาก็เป็นแฟนผมด้วย เชิญคุณออกไปเก็บข้าวของได้เลยนะครับ ผมไล่คุณออก เชิญครับ แป้ง พี่ขอโทษแป้งนะที่ผ่านมาเนี่ยพี่ดูแลแป้งไม่ดี
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ แค่เราได้เจอกันอะฉันก็ดีใจแล้วแหละ
ขอบคุณนะ
ฉันมาแล้วจ้ะพี่ชน
อ้าวแป้ง อุ้ย ทำไมยังแต่งตัวเป็นรปภอยู่จ๊ะ
ก็ฉันมาสมัครเป็นรปภนี่จ๊ะ ฉันก็ต้องทำตามหน้าที่
ตามใจแล้วกัน เอ่อ อันนี้จ้ะ
นี่อะไรอะจ๊ะ
เปิดดูข้างในแล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปประชุมก่อนนะ
ได้จ้ะ
พี่ต้องขอบใจแป้งมากนะ ที่ให้เงินพี่มาสร้างตัว จนพี่ตั้งบริษัทด้วยตัวเอง เงินก้อนนี้พี่ยกให้แป้งทั้งหมดเลยนะ และสิ่งที่สำคัญเนี่ย แหวนวงนี้พี่ไม่ได้ใช้เลย พี่เก็บไว้ให้แป้งตลอด เพื่อจะส่งคืนเจ้าของ แล้ววันนี้ พี่ก็ได้ส่งคืนแล้ว เพราะต่อไปนี้ แป้งต้องเป็นผู้จัดการ และดูแลในบริษัทของพี่ จากพี่สายชน
อี สภาพคนเก็บขยะดูแต่งตัวสภาพไม่หืมแก นี่ร้านเขาออกจะหรูหรา พนักงานเนี่ยปล่อยให้เข้ามาได้ยังไงเนี่ยสกปรก
ทำไมจะเข้าไม่ได้ล่ะ ร้านเขาไม่ได้ติดป้ายห้ามเข้าสักหน่อย
ก็ควรคิดเองได้หรือเปล่าว่าควรจะเข้ามาในร้านเขาไหม ดูสภาพสิ ถ้าฉันมาเป็นผู้จัดการร้านนี้เมื่อไหร่นะ ฉันไม่ให้แกเข้ามาในร้านเด็ดขาดเลย รู้ ก็ดูสภาพสิ
เย็นสิ
เฮ้ย
เฮ้ยแก เดี๋ยวก่อน นั่นมันคนเก็บขยะที่ร้านอาหารนี่ มาไกลถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
แหมแก คนเก็บขยะก็ต้องเก็บไปทั่วป่ะวะ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินใช่ไหมก็ต้องทำป่ะวะเออ ไปเถอะ นี่จ้าเอ็มร้อย
ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าจอดรถไกล
โอ้ยบ่นอยู่ได้ โอ้ยวันนี้เป็นวันสวยอะไรวะเจอแต่ไอ้คนเก็บขยะ
ป้า ฉันต้องขอโทษด้วยนะ วันนี้ฉันลืมเอาเป๋าตังค์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามาจ่ายให้นะ
ได้จ้ะแหมทำตีเนียน อยากจะกินของเขาฟรีละสิทำเป็นลืมกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ที่ไหนได้ในกระเป๋าอ่ะมีตังค์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ป้าเจอคนแบบนี้บ่อยไหม
เขาไม่ใช่
ป้าไม่ต้องพูดหรอกครับ ไปก่อนนะครับ
จ้ะ
ตีเนียนจริง ป้า น้ำขวดหนึ่ง
อ่าจะเอาฟรีหรือว่าจะซื้อ
เอ้าป้า หนูก็ซื้อสิ มาดูการแต่งตัวหนูสิสวยปะล่ะจะมากินฟงกินฟรี
งั้นรอแป๊บละกัน
ป้านี่ก็ตลกเนาะ แล้วแล้วหนูหิวแล้ว นี่ตรงเนี้ยเช็ดให้สะอาดเลยนะอย่าให้สกปรกนะ ดูแลความสะอาดด้วยน่ะฝุ่นเกาะเช็ดออกให้หมดเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วย
ได้ได้ครับได้
อ่ะดูแลดูแล
เป็นอะไรครับคุณลุง
นี่ เช็ดให้หมดเลยเนี่ยสกปรกมากเลยฝุ่นเกาะเต็มเลยเนี่ยฮะเช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดเลย
ครับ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 
โอ้ยบอกกี่ทีแล้วเนี่ยโอ้โหดูดูดู ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ครับผม
นี่เอาออกให้หมดเลย อย่าปล่อยให้สกปรกนะ เฮ้ยหยุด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 เลยคุณหยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นแหละเข้ามาทำไม
ทำไมผมจะเข้าไม่ได้ผมจะมาซื้อน้ำแล้วก็เอาเศษอาหารที่เหลือ
อีไม่ได้ออกไปสกปรก พวกเล่ร่อน เข้ามาทำไมเนี่ยลูกค้าฉันไม่กล้าเข้าร้านออกไปเลย
ถ้าไม่ให้ผมเข้าไปเอาเศษอาหารแล้วหมาที่มันอยู่หน้าปากซอยอ่ะมันจะเอาอะไรกินน่ะ
อุ้ยฉันไม่รู้อันนั้นมันเรื่องของแกก็พวกเดียวกันนี่ออกไปสกปรกอีเสื้อก็ขาดมอมแมม ออกไปสิ พวกเล่ร่อนเนี่ย เสร็จยังเสร็จยังตรงเนี้ย
ครับครับเรียบร้อยแล้วครับ
ด้านหลังดูยัง
เอ่อครับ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 
อย่าให้เหลือเลยนะฝุ่นอะ
ครับได้ครับ
ออกให้หมดเลยนะ ความเรียบร้อยตรงนั้นล่ะ ดูให้มันดี
ครับครับ
อ้าว นี่
ขอโทษครับ
ไม่มีมารยาททำเบาๆ
นี่ครับคุณน็อต
ขอบคุณครับ
นี่แก แกมีสิทธิ์อะไรมานั่งในร้านอาหารเนี่ย ฮะ ใคร ใครอนุญาตให้ผู้ชายคนนี้เข้ามา ใคร
ทำไมผมต้องขออนุญาตใครด้วย ในเมื่อผมเป็นเจ้าของร้านนี้
สภาพอย่างแกนี่นะ เป็นเจ้าของโรงเจ้าของร้าน เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วโอ้ยไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย โธ่ อี
สภาพแบบนี้แล้วทำไมครับ พี่น็อตเขาเป็นพี่ชายแท้ๆของผม ซึ่งตอนเนี้ยเขายกร้านนี้ให้ผมดูแลต่อ
แล้ว ทำไมแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วก็ ทำตัวแบบเป็นคนเก็บขยะเร่ร่อนแบบนี้ล่ะคะ
และที่คุณเห็นพี่น็อตเขาแต่งตัวแบบเนี้ยเขาเป็นคนสมถะเขาไม่ชอบความวุ่นวาย แล้วก็ทุกครั้งที่คุณเห็นเขามาเอาเศษอาหารนะครับ เขาเอาเศษอาหารพวกนั้นน่ะไปให้พวกหมาแมวจรจัด แล้วคุณเห็นขวดไหมครับ ที่เขาเก็บทุกครั้ง เขาไม่ได้เอาไปขายเอง เขาไปให้คนเร่ร่อนอีกทีนึงครับเผื่อคนอื่นเขาจะมีรายได้ต่อ เข้าใจนะครับ
อย่างนั้นหรอกเหรอคะ คุณน็อต ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เข้าใจผิดมาตลอดเลยเนี่ยโอ๊ยขอโทษนะ คุณน็อตนะ
คุณไม่กลัวมือของคุณเลอะเหรอครับ คุณก็มีดีแค่ปาก พี่ขอผ้าคีริ้วหน่อย
ครับผมได้ครับ นี่ครับคุณ
คุณเห็นผ้าคีริ้วนี่ไหม มันทั้งเลอะทั้งขาด แต่มันยังสะอาดกว่าใจคุณอีก ผมไล่คุณออก
อ๋อ คุณน็อตค่ะ ขอโทษนะคะ คุณน็อต เออ ภูมิ
ฝากเลยนะ
ได้ครับ
เออ เอ้าอะไรอ่ะ พี่
ครับ
ทำความสะอาดเสร็จหรือยัง
คุณไม่ใช่ผู้จัดการร้านนี้แล้วนะครับ
เออ เออ อะไรเนี่ย ก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องงอเลย